ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเนาะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเนาะตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ มาไทย2-3วันนี่แหละนะครับ แล้วก็แบบทำธุระที่พัทยานะครับเนาะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ไปที่กรุงเทพนะครับ ไปเจอเพื่อนเพื่อนของเดวิดนั่นเองนะครับ ไปเจอเพื่อนแมทเนาะ เพื่อนแมทเคยอยู่ที่ซิดนีย์นะครับทุกคนเช็คอินนะครับของฟินแอร์เห็นไหมเอ่ยเช็คอินที่ N นะ เนี่ยครับ โอเคครับทุกคนเนาะเราก็ไปที่gate G นะครับ หลังจากที่แบบว่าผ่านตมมาแล้วนะครับ ไป ห้องรับรองนะ
โอเคครับทุกคนเนาะเราก็มาที่ลาวนะครับหรือว่าห้องรับรองของฟินแอร์เนี่ยก็จะมีห้องรับรองนะครับของ เขาเรียกว่า Miracle Lounge นะครับ Miracle Lounge เนี่ยก็จะมีให้บริการของหลายสายการบินเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็มีฟินแอร์ด้วยนะครับที่เราสามารถเข้าไปข้างในได้เพราะว่าเรานั่งชั้น Business Class นะครับหรือว่าชั้นธุรกิจนั่นเองเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอาหารต่างๆข้างในนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ หาอะไรรองท้องก่อนนะพอดี flight บินตอนประมาณ3ทุ่มกว่านะครับผมก็ได้กินเป็นข้าวมันไก่นะครับแล้วก็เดวิดได้กินน่าจะเป็นพวก bread roll อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนบรรยากาศต่างๆใน lounge นะครับ ออกมาข้างนอกนะครับเราก็ต้องเดินไปที่ gate นะครับของสายการบินฟินแอร์เนาะก็เดินไปค่อนข้างไกลอยู่นิดนึงนะครับ บรรยากาศตอน3ทุ่มนะครับที่สุวรรณภูมิ นี่นะครับเป็นชั้นธุรกิจหรือว่า Business Class นะครับของฟินแอร์เนาะ กันในกระเป๋าเนี่ยก็คือจะมีแบบของต่างๆก็มีแบบผ้าปิดหน้านะครับปิดตานะสำหรับขึ้นเครื่องบินใช่ไหมแล้วก็แบบมียาสีฟันมีพวกลิปบาล์มแล้วก็ครีมต่างๆนะครับหรือมอยเจอไรเซอร์นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ ถึงเวลาบินแล้วนะครับเนาะ เวลานะครับก็คือ บินตรงเป๊ะเลยนะครับ3ทุ่มกว่านะครับบินจากสุวรรณภูมิก็คือเครื่อง take off แล้วนะครับ สายการบินฟินแอร์เนี่ยใช้เครื่องบินรุ่น Airbus A350 นะครับเนาะก็เครื่องค่อนข้างเงียบเลยนะครับทุกคนแล้วก็ฟินแอร์เนี่ยก็การดีไซน์ของที่นั่งหรือว่าในห้องของผู้โดยสารเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสีขาว clean clean นั่นเองนะครับ เราบินจากกรุงเทพเนี่ยไปลงที่เฮลซิงกินะครับเฮลซิงกิก็คือเมืองหลวงของฟินแลนด์นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ต้องไปต่อเครื่องจากฟินแลนด์เนี่ยไปที่ลอนดอนนะครับอังกฤษ บินได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ทางพนักงานก็มาเสิร์ฟอาหารเย็นให้เรานะครับเนาะก็ ผมก็ได้สั่งเป็น lamb shank นะครับทุกคนเป็นเนื้อแกะนะกินกับมันบดนั่นเองของเดวิดก็เป็นแซลมอนกินกับข้าวนั่นเองนะครับ เดวิดบอกว่าอยากกินมันฝรั่งหรือว่ามันบดแทนนะครับผมก็เลยสลับข้าว ให้ผมนะเดวิดเอาข้าวให้ผมผมก็สลับมันบดให้เดวิดนะครับก็คือสลับกันนั่นเองนะแต่อาหารหลักก็คือยังกินอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่เป็นยำวุ้นเส้นใส่ไก่แบบว่าทุกคนอร่อยมากๆอร่อยจริงๆผมโอ้ชอบมากๆเลยนะครับ อาหารจานหลักก็เป็น lamb shank นะหรือว่าเนื้อแกะนะอร่อยอันนี้ก็อร่อยจริงๆนะครับทุกคน คือมันอร่อยมากอะนะครับ แล้วผมหิวด้วยนะครับคืนนั้นตอนประมาณ4 ทุ่มละ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับที่เครื่องบิน take off เนาะ อร่อยจริงๆจนเห็นครับว่าทุกคนนี่คือหมดจานนะของเดวิดก็หมดเหมือนกันนะครับ happy happy นะครับทุกคน ของหวานนะครับก็เป็นชีสเค้กนะของผมนะอร่อยนะครับอร่อยมากๆเลยชีสเค้ก ของเดวิดนะครับก็เป็นเดวิดกินชีสนะครับชีสธรรมดานะไม่ใช่ชีสเค้กนะกินนะแล้วก็ดื่มกับ red wine นะครับ หลังจากที่เราบินได้แล้วประมาณสัก8ชั่วโมงใช่ไหมก็กินอาหารเช้านะครับ เดวิดกินอาหารเช้าแต่ผมไม่ได้กินนะครับผมดื่มแค่กาแฟอย่างเดียว แล้วก็เรามา landing แล้วนะครับที่เฮลซิงกิฟินแลนด์นะครับ
ทุกคนเนาะก็ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับเนาะตอนนี้เป็นเวลา ตี 5นะครับแดดแรงมาก I say sunny นะครับเนาะ ตอนเช้า คือ
Sunny all year, that's the trouble. It doesn't get really dark.
ใช่นะครับแล้วก็ นั่นแหละก็คือ เราก็จะไปที่ ห้องรับรองนะครับ ของ ฟินแอร์นั่นเองนะครับก็คือต้องต่อเครื่อง ไปที่ อังกฤษนะครับหรือว่าลอนดอนเนาะนอนตื่นมาเวลาไทยก็ประมาณสัก 7:30อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน
สายการบินของฟินแอร์เนี่ยก็เปิดให้บริการในอาคารใหม่นะครับเป็นอาคารที่รวมกับอาคารเก่ามาเพิ่มใหม่เนาะก็ใหม่มากๆเลยนะในตัวของห้องรับรองของสายการบินฟินแอร์นะครับ ข้างในนะก็จะเป็นช่วงเช้าๆแล้วนะครับก็มากินอาหารเช้าเนาะแต่ผมก็คือ กินนิดหน่อยนะครับเดวิดก็กำลังดื่มกาแฟอยู่นะเป็นกาแฟกดนะครับมีอาหารหลายอย่างมากๆเลยนะครับก็มีเชฟคอยแบบว่าทำอาหารอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะมีสลัดต่างๆนะครับทุกคน พอกินเสร็จเนี่ยเราก็ต้องรีบนะครับไปที่ gate เนาะเพราะว่าต้องขึ้นเครื่องจากเฮลซิงกิเนี่ยไปที่ลอนดอนนะครับ เห็นไหมเอ่ยข้างในของเนี่ยจะแตกต่างจากที่เราบินมาจากกรุงเทพใช่ไหมเพราะว่าเครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินชั้นธุรกิจอันใหม่ เขาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยนะที่นั่งเนี่ยเปลี่ยนจากเดิมนะครับ7 โมงกว่าๆนะก็กินอาหารเช้านะครับทุกคนคือเดวิดเนี่ย ได้กินอาหารเช้าทั้งหมด3รอบแล้วนะครับแบบว่า <laughs> ผมบอกเฮ้ยเดวิดเธอกินอาหารเช้าบ่อยจังเลย เดวิดบอกว่า อาหารเช้าอร่อยต้องกินนะครับแล้วก็พนักงานก็บริการดีมากเลยนะครับในชั้นธุรกิจเนาะ มีโยเกิร์ตมีผลไม้นะครับมี ไข่เนาะของผมก็เป็นเหมือนกันของเดวิดนะครับทุกคน ต้องบอกว่าไข่คนที่ผมกินตอนนี้คือแบบว่าเค็มมากๆเลยผมบอกเฮ้ย ทำไมเค็มจังเลยนะครับ โอเคครับเราลงจากเครื่องแล้วใช่ไหมก็ รับกระเป๋านะก็คือไม่ได้รับกระเป๋าหรอกเพราะว่าเราไม่ได้มีกระเป๋าโหลดใต้ท้องเครื่องนะก็เดินออกมาได้เร็วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ซื้อตั๋วรถไฟนะครับ จากสนามบินฮีโธรเนี่ย ไปที่ ในตัวเมืองของลอนดอนนั่นเองนะครับทุกคน ตอนที่เดวิดกดซื้อตั๋วนะครับ First Class นะครับหรือว่าเป็นชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับที่นั่งกว้างแล้วก็เป็นส่วนตัวนะครับที่จริงเนี่ย จ่ายไปอ่ะไม่แพงเลยนะที่นั่งแบบนี้นะครับผมก็ได้ซื้อซิมมานะครับเป็นซิมอินเทอร์เน็ตนะครับประมาณ100กิกะไบต์เนาะจ่ายไปทั้งหมด25 พาวด์นะครับ
เดวิด
เราพักก็คือไม่ไกลเท่าไหร่จากสถานีรถไฟนะครับเดินประมาณ5นาทีเนาะ ก็คือก่อนที่เราจะมาถึงเนี่ยได้แจ้งพนักงานไว้ก่อนแล้วนะครับว่าเราจะมาเช็คอินเร็วนะครับตอนประมาณสัก 10:30 นนั่นเองนะครับเพราะว่าเรามาถึงเช้านะครับนี่ครับทุกคนเป็นบรรยากาศในห้องพักเนาะก็จะมีพวกกาแฟต่างๆนะครับ อันนี้เป็นพวกน้ำดื่มมีน้ำส้มมี โค้กนะครับคือเดวิดเนี่ยเป็น Diamond Member นะก็มีพวกเครื่องดื่มต่างๆให้ดื่มฟรีเนาะ เรามาดูตู้เสื้อผ้ากันนะครับ ก็คือดูบรรยากาศในห้องนั่นเองนะครับทุกคน โอเคครับ นั่นแหละวันนี้ก็เดินทางค่อนข้างยาวนะครับ เพราะว่าประมาณสัก 16 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็บินมาแล้วก็มาแวะที่เฮลซิงกิด้วยเนาะก็หลังจากนี้เราคิดว่านะต้องไปซื้อของนะครับ ซื้อของมาสำหรับใช้ในห้องน้ำนะว่าจะเป็นพวกแปรงฟันยาสีฟันครีมโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราเอา ไม่ได้เอามาโหลดจากใต้ท้องเครื่องไงครับเนาะก็ต้องแวะไปซื้อนะครับ ทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับที่ลอนดอน